ยัง พอยัง
พอยัง
อ่ะ พอแล้วใช่ไหม คุณบอ
ฮะ
สวัสดีครับ
กว่า
สวัสดีครับผม ตอนนี้นะฮะ
คุณบอกว่า
มีรถใครมาจอดหน้าบ้านนะฮะ
เอ็มเดอร์
ผม
อ๋
เอามะม่วงมาให้
ครับผม
อ รถ
เอ็มเดอร์เอามะม่วงมาให้
สีขาวๆคันนี้นะครับ
วางวางก่อนครับเดี๋ยวไปคุยกันทางไลน์
แฮบแฮบสวัสดีครับ มีรถมาจอดหน้าบ้านลุงนะครับ นี่พี่
ไอ้เหรอคะ
เอ็มเดอร์คลิปครับคลิป นะพี่เอ็มเดอร์เอาอะไรมานะครับ
เอามะม่วงมาให้
หรอ มีมะม่วงมาจากวานอนอยู่ไหนครับพี่
อยู่ท้ายรถ
อยู่ท้ายรถเยอะไหม
สวัสดีค่ะ
อ้าวขายยังไงเนี่ยขายขาย
นอคุณย่าอาชิ
ขายม่องเลอนี่ขายม่องเลอ
ไหนไหนไหนขายยังไงครับ นี่นะฮะเดี๋ยวเพื่อนกำลังคุยกับกัปตันนะฮะ ขายยังไงนะฮะ
เอ็ม
ต้องให้เจ้าของรถนะครับ จะมีเทคนิคพิเศษในการงัดนะครับ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล็อกรถ
น่าว่าแล้วนะฮะ
ล็อกรถแล้วมันไม่
นี่นะฮะ โตโยต้าเซียนต้านะครับ
เอามะม่วงมาให้กินอร่อย
อืม
นี
นะ
่
เอามะม่วงมา
เนี่ยพันเนี้ย
นี่มีมะม่วงมา
เอ่อ เขียวใหญ่อร่อย
ว้าว ครับโอ้ลูกใหญ่จริงๆ
เนี่ย ลูกใหญ่ อันนี้เขียวใหญ่
เนี่ยขอดูหน่อยนะฮะ
แล้วก็มีโชคอนันต์ไอไอเป็นแบบนี้จะเป็นโชคอนันต์
โอ้โห
อืม
อ่า
เขียวใหญ่
แสดงว่าของพีเอ็มเดอร์เนี่ยพร้อมเดินทางตลอดนะครับข้าวสารก็มีนะครับ
ใหญ่
ข้าวสารเอามาให้ลุงลุง
อื
อ่าฮะ
บอกว่าฝากฝากไว้
ม
กินสุกหรือกินอ่าเหิมๆแบบนี้ครับพี่
มะม่วงเลย
อันนี้กินกินดิบอร่อย
กินดิบอร่อย
อร่อยกินกับน้ำพริก
เหมือนเขียวเสวยเลยมันดอกเปรี้ยวนิดเดียว
อ๋อตัวไหนเราไม่เคยกินเราต้องถามก่อนแล้วกลัว <laughs> กลัวมันกินไม่ถูก
กินจะสะดวกไหมอ่ะ
กลัวมันเปรี้ยว
มีมีดไหมอ่ะ
อ่าเดี๋ยวหาแถวนี้
มาเดี๋ยวนี้
นี่ไงเออ
เดี๋ยวหายืมแม่คำใส นะครับ
ร้านแม่ก็มีจ้ะ
เอาเอากี่ลูก
นี่อ่าเนาะยืมร้านแม่ก็ได้
ค่ะร้านแม่ดาก็มีค่ะ
เอาผสมกันไหมเอาโชคอันนั้น
ร้านแม่ดานะครับ
เอาสักสองสามลูกก็พอครับ
ด้วยไหม
เออสองสามลูกก็ได้คนอยู่กันไม่เยอะครับ
ผมจะจะได้แบ่งคนอื่น
อยู่กันเนี่ย
เพราะว่าอยู่กันไม่เยอะครับ
อ่าเดี๋ยวเอาสุกไปด้วย
นะครับ
นี่เนาะเอาไปแบ่ง
ครับผมมี
เอาไว้บ้านแม่แม่คำใส
รถค่ะรถรถรถ
ได้ครับ ระวังรถนะฮะ นะฮะ
เดี๋ยวรถมา
รถมานะครับ
ก็อย่าน้อง
เหมือนเหมือน อันนี้น่าจะเป็น เอฟ ซี เพื่อนมาวนรอบหนึ่งแล้ว
ค่ะเห็นมีเห็นมี
นะครับ นะฮะ นี่พี่เอ็มเดอร์เอามะม่วงมาฝากนะฮะ
มีพระมีหมอนด้วยนะคะ
อ๋อ อันนี้ไปไหนกันต่อครับ
จะไปหาพ่อผู้ใหญ่ก่อนเอาอันนี้เอามะม่วงมาฝากยูทูบเบอร์เราแล้วก็
คุณย่า ไปหาพ่อผู้ใหญ่ อ๋อ
ก็ไปหาพ่อใหญ่ว่าพ่อใหญ่อยู่บ้านไหม
ครับ
อืมแล้วย่าเป็นไงบ้างครับสบายดีไหมช่วงนี้
ช่วงนี้เหรอ
อืม
ก็
ไม่ค่อยสบายค่ะพ่อ
ไม่ค่อยสบายนะ
แม่มาเมื่อ
อืม
เพราะว่ารำก็ไม่ได้รำนะช่วงนี้เนาะ
กี้นี้ไม่อยู่ค่ะลำก็มันไม่ได้ลำ
ใช่
อืม
จ้ะก็ไม่
โอเคสู้ๆทนต่อไป
มีน้ำดอกไม้ก็มีนะ
ทนไปเนาะ
ครับ
เดี๋ยวมันก็ผ่านไปแหละ
จ้ะ จ้ะเราต้องผ่านไปให้ได้
เป็นกำลังใจให้ครับ
แล้วเราล่ะ
นะ
เมื่อกี้ยังเห็นอยู่วานอนเลยเมื่อวาน
ผมก็เรื่อยๆ
คะ
ใช่ไหม
ครับช่วงนี้
ไม่ค่ะไม่ใช่
นี่นะฮะ
ไม่ใช่คนเดียวกัน
นี่ก็
ไม่ใช่
ใช่ไหม
อยู่หน้าบ้านลุง
ค่ะแม่แม่ดาไม่
คล้ายๆกัน
นะครับ
ได้ไปค่ะ
คล้ายๆกัน
ค่ะ
เพราะว่ามีชาวบ้านที่วานอนคนหนึ่งหน้าเหมือนเอ็มเดอร์มากเลย
หน้าเหรอเหมือนแล้วคะ
เปอร์ ใช่เป็นยูทูบเบอร์
อ่า ขี้เหร่ขนาดนี้ยังมีคนเหมือนดีค่ะดีขอบคุณมากนะคะ
อืม <laughs> นี่ขอบคุณพี่เอ็มเดอร์นะฮะเอามะม่วงมาสู่กิน
ค่ะจ้า
ขอบคุณพี่เอ็มเดอร์มากนะ
นะฮะ
ค่ะขอบคุณ
ครับ
จ้า
ค่ะ
ครับ
จ้าเดี๋ยวเอาไปฝากพ่อใหญ่
ขอบคุณสำหรับมะม่วงแล้วก็ขอบคุณสำหรับ
เจล
เจลล้างมือและก็แมส
จ้า
นะฮะนี่
นะครับ
จ้ย่าเอาไปฝาก
เอาเอาแมสไหมมีแมสอีกเอาไหม
อ๋อเอามาไว้ตรงนี้ก็ดีนะครับมีไหมฮะ
เออเอาไว้กล่องหนึ่งเนาะ
เนาะ
ต้องใช้ประจำ
ใช่บางทีมันก็เปื้อนเหงื่อเรานี่แหละเราก็เปลี่ยนให้มันหายใจสะดวกนะฮะ นะครับขอบคุณพี่เอ็มเดอร์นะเดี๋ยวอันนี้เป็นส่วนรวมที่บ้านลุงนะใครอยากได้ก็มารับตรงนี้นะจะวางไว้ที่ศาลาน้อยนะครับ
ให้กล่องหนึ่ง
ขอบคุณทุกท่านนะครับ
เพราะว่าบางทีเรามาเราก็ลืม
ใช่บางทีเราก็ลืมบางทีมันก็เปื้อนเราก็เปลี่ยนนะฮะ
ครับผมส่งไปแล้วนะครับ
นะครับ อาจจะเป็นของส่วนรวมนะฮะใช้ร่วมกันนะฮะ นี่ โตโยต้าเซียนต้านะครับใช้ดีนะครับใช้ดี เคยนั่งไปกรุงเทพอยู่นะฮะแบบนี้นะฮะ ดีมากเลยนะฮะ
แต่ถ้ายกหนักก็จะ
ครับก็ต้องระวังนะใช่ครับ
พลิกล็อกอีก
การยกหนักอะไรต่างๆก็ต้องระวัง
นี่ตอนนี้เราอยู่กับเมดานะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เขาอยู่กับพี่มนาสตอรี่นะฮะ
ครับผม
เราก็อยู่แบบเงียบๆนี่
เราก็ถ่ายกันเอง
อยู่เงียบๆนะฮะ
แหละเนาะ
เออมันก็เงียบ
ถ่ายกันเองนี่นะตอนนี้นะครับ
มันก็เงียบจริงๆนะ
เอ๊ะเราจะถ่ายอะไรอีกขออีกสามนาทีอะ
เมื่อกี้สร้างประเด็นไปแล้วเคลียร์ให้ลุงมนไปเรียบร้อยแล้วครับ
อ้าวเหรอ
ตอนนี้เคลียร์ลุงมนไปหนึ่งยกแล้ว
อืม
อ้าวลุงมนไปไหนแล้วล่ะ
นะ
นี่แหละแกกำลัง
หาประเด็นให้ลุงมนนะครับ
ใจจดใจจ่อขายลอตเตอรี่นะฮะ
หาประเด็นให้ลุงมนไปเรียบร้อยแล้ว เคลียร์เคลียร์แล้วก็เตะไปเรียบร้อยเข้าโกไปแล้ว ตอนนี้ก็แกกำลังเกาอยู่
ครับ
ลุงจิมก็ไปนอนอยู่บ้านยายอุ่นนะลุงจิมก็
เหรอเหรอลุงจิมไม่เปิดแอร์นอนอยู่เนี่ย
ไม่ไปนอนอยู่บ้านยายอุ่น
อ๋อ
จิมนอนอยู่บ้านยายอุ่นโน่น
อืม
อ่า
นะ
ก็เลยดูก็เงียบๆนะคะแม่
เงียบจริง
ลุงมนแปดสามแปด
เงียบจริงๆนะ
หนึ่ง
อ๋อไปจีบสาว
อ่าลุงมนมีตัวนี้นะครับสามแปดลุงมนเหลือ
เหรอมีมีสาว มีสาวแถวนั้นเหรอ
เหลือ
จะไปติดสาวนะได้ยินข่าวมานะฮะจากพี่สาวปานนะฮะ
หนึ่งสามแปดนะครับนี่นะครับ
แกล้งแย่แกเล่น
หนึ่งสามแปดนี่ชุดสี่
แกล้งแย่แกเล่นนะฮะ
ใบนะครับ
นี่เรามีทิชชู่ไอ้ไม่ใช่
แล้วก็ชุดห้าใบเป็นศูนย์สามแปดนะครับ
หน้ากากอนามัยนะฮะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนหนึ่งแผ่นนะฮะ
ส่วนหนึ่งศูนย์ลุงมนเป็น
มี
นี่นะครับ
พี่เอ็มเดอร์นะครับอนุเคราะห์มานะครับ
นี่นะครับเป็นห้าหนึ่งศูนย์นะครับ ชุดห้าใบนะครับผม
เอ็มดู
นี่นะครับ
พี่เอ็มเดอร์อนุเคราะห์มา
ห้าใบนะ
สายบุญไปไหนเนี่ยว่าจะหัดทำหน้าปก
ที่
แกน่าจะสร้างบ้านครับช่วงนี้นะครับ
ที่อะไรนก
ปลูกบ้านนะครับ มันต้องได้คุม ต้องได้ทำเองนะพูดง่ายๆนะครับ
สอนที่ทำให้หนูทำไม
นี่นะฮะ
ทำหน้าปกคลิป คลิปเด็ดคลิปดัง
ไม่เด่นไม่ดัง
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ อ่ะใครอยากได้แมสฟรีนะครับอันนี้เป็นสมบัติของชาตินะฮะใครอยากได้คือมารับนะครับเราจะไม่เอาไปไว้ส่วนตัวนะใครอยากได้ก็มาหยิบฟรีนะฮะอดิศรเอาติดกระเป๋าไว้สองอันนะพอได้เปลี่ยนนะฮะ อ่ะเดี๋ยวสักหน่อยนะพี่สาวปานนะฮะ
นั่นแหละครับ เลขพร้อมเบอร์ธนาคาร
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวตั้งกล้องไลฟ์สดไว้กับลุงมนสักครู่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวเอาของไปเก็บที่รถก่อนนะครับ
ที่ผมหยิบให้
ของไปเก็บที่รถ อันนี้เป็นของ
ผมเอาสามสี่สอง
ป้าขวัญตาส่งให้นะครับ เดี๋ยวเอาไปไว้ที่รถก่อน <laughs> ตอนนี้แดดร้อนมากเลยนะครับ แดดร้อนอบอ้าวมากเลย วันนี้ไม่ไม่ได้กินกาแฟกกอกเลยอะกาแฟไม่เปิดนะ เอาไว้ท้ายรถก่อน มันมีกลิ่นปลาหมึกนะครับ ไม่อยากเอาเข้าไปในแคปนะ เพราะว่า จะร้อนไอ้มันจะกลิ่นใส่รถนะครับ ช่วงนี้ก็มี ถังปิกนิกนะครับ เอามาด้วยนะ เอาใส่น้ำมานะครับ ใส่น้ำแข็งมาเรียบร้อย นี่ก็ภาพบรรยากาศหน้าบ้านลุงพลนะครับ สถานการณ์ปกติเรียบร้อยดีนะครับ นี่นะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่อง adisorn sakonnakhon ด้วยนะครับ ฝากดันๆพวกเรานะครับ ในการทำหน้าที่เฝ้าบ้านของลุงพลนะครับ เราก็อยู่เมาะๆแม่ๆกันอยู่แถวนี้นะครับ เฝ้าบ้านลุงพลนะฮะ ตอนนี้สถานการณ์เรียบร้อยดีนะครับ แล้วก็อย่าลืมช่องใหม่ของเราด้วยนะครับ นุกกี้คาวาอินะครับ เป็นภาษาไทยก็ได้ ภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ search ค้นหาแล้วก็ฝากกดติดตาม ดันๆให้ถึง หนึ่งพัน sub ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งเปิดช่องนะครับ ยังยอดยังไม่ถึงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนุกกี้คาวาอิด้วย แล้วก็ช่อง adisorn sakonnakhon ด้วยนะครับ ใครยังไม่กดนะครับ ใครกดแล้วก็ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ